ทดสอบการทำงานของเครื่อง Heavy Duty นะคะ หัวตีตะกร้อ ยกโถขึ้นนะคะ เริ่มจาก speed ที่หนึ่งนะคะ ไปสองนะคะ ไปสาม ไปสี่นะคะ ไปทีละ speed นะคะ คุณลูกค้า เพื่อป้องกัน การทำงานของระบบเฟืองนะคะ แล้วก็กลับมานะคะ เครื่องทำงานปกตินะคะสำหรับหัวตีตะกร้อ ต่อไปนะคะ หัวตีใบไม้หรือหัวตีไม้พายนะคะ ไปทีละ speed เช่นเดียวกันนะคะ เครื่องทำงานปกตินะคะ กลับกลับทีละ speed เหมือนกันค่ะ
ปกติหัวใบหัวใบไม้ หัวใบไม้จะเทสแค่ ระดับหก
ระดับหก
ไม่ไม่เกินไม่เกินสี่ด้วยซ้ำ
อันนี้ไปสอง
เพราะว่าใช่เหมือนกัน ตะขอก็เหมือนกันอืมสองใช่ค่ะสอง
อันนี้สองตะขอสอง
แต่ไม่เหมือน
ต่อไปนะคะ เป็นหัวตีตะขอนะคะ การใช้งานของหัวตีตะขอนะคะ ไม่ควรเกิน speed ที่สองนะคะ เพราะว่าตะขอคือการนวดนะคะ ที่แป้งเขาจะมีความหนืดนะคะ ก็ไป speed ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สองนะคะ แล้วกลับมาไล่ฟองอากาศที่หนึ่งนะคะ เครื่องทำงานปกตินะคะสำหรับหัวตีตะขอ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ